น้องแป้งจัดรถตู้หน้ายาวกับเบาะหลัง VIP 9 ที่นั่งมาให้แล้วค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2019 ราคาเพียง 999,000 ค่ะ มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป้งอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้น้องแป้งก็มาพร้อมกับรถตู้หน้ายาวนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะเอาไปทำงานทำเงินนะคะ รับส่งนักท่องเที่ยว รับส่งนักเรียนก็ได้นะคะป้ายเหลืองป้ายฟ้ามีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นน้องแป้งก็ขอพูดในส่วนของสาขาของเราก่อนละกันนะคะ เสรีไทยของเรามีถึง 3 สาขาค่ะ สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกค่ะ สาขาที่ 2 อยู่ทางไปสนามบิน เยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าและสาขาที่ 3อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานค่ะ ทางเข้าโรงเรียนภูธร8พี่ๆสะดวกพื้นที่ไหนก็สามารถแวะเวียนเข้าไปได้เลยนะคะ ของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดเวลา 8.30 นาฬิกาถึง 17.30 นาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการที่จะเสียเวลา งั้นเรามาชมรถคันนี้กันเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Toyota Commuter 2.8 GL ค่ะ เป็นปี 2019 นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 20,000 กว่านะคะพี่ๆค่ะ ราคาก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันท้ายคลิปนะคะ มาชมด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ก็มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะนี่ พี่ๆดูตรงนี้นะ อันนี้ก็คือไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ในส่วนของตัวรถก็จะได้เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเงินนั่นเองค่ะ สภาพสวยเดิมนะคะพี่ๆค่ะ ด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวหนูไปให้ชมล้อนะ นี่ด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นล้อกระทะเลยนะคะ พี่ๆขายางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ นี่สภาพสวยเดิมนะคะ พี่ๆขาสภาพสวยเดิมเลย ถัดมานะคะคันนี้เราก็จะได้เป็นกระจกนะคะ เป็นทรงหูช้างค่ะพี่ๆแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้ด้วยนะคะ ฝาครอบกระจกก็สีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆค่ะ นี่มาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างนะ นี่เลยนะคะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ VIP 9 ที่นั่งสภาพสวยๆอย่างนี้เลย และตัวเบาะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะพี่ๆค่ะไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ไม่มียุ่ยเลยนะพี่ๆชมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเพดานนะคะ ก็จะมีลำโพงให้ถึง 4 ตำแหน่งเลยนะคะ มีคอนทุบกระจกมาให้นะคะเกาะกลางก็เป็นเกาะกลาง VIP เดี๋ยวแป้งขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะคะ ให้ชมกันนะ นี่ ที่กว้างเยอะแยะเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เกาะกลาง VIP ก็จะมีช่องใส่ของมาให้นะคะพี่ๆค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะ ใส่แก้วน้ำขวดน้ำได้ใส่ในส่วนของเอกสารได้นะคะ ฝั่งนี้ก็ใส่ของได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าม่านนะคะ นี่ผ้าม่านทั้งคันเลยด้านหน้าก็มีนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีให้เช่นกันนะคะลำโพงก็4ตำแหน่งเนาะแล้วก็มีในส่วนของคอนทุบกระจกมาให้นะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ก็จะได้เป็นแอร์หลุมแบบนี้เลยค่ะ แล้วเพดานของเขาเนาะก็เป็นสีออกสีเทาออกสีเบจนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นนี่นั่งสบายมากนะคะเบาะก็นั่งสบายเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เดี๋ยวขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะ ทางเราเนาะปูในส่วนของพรมกระดุมมาให้นะคะ อันนี้ก็คือปูให้ทั้งคันเลย แล้วก็มีในส่วนของไฟนะคะ ข้างบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะพี่ขาบันไดด้านข้างนี่ปิดให้ชมนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ เดี๋ยวแป้งเก็บให้ชมกันนะคะพี่ๆค่ะ นี่แกะด้านบนกันก่อนเลย นี่เลยนะคะ หัวน็อตรูกลมเรียงตัวสวยงามเลยค่ะพี่ๆขาของเรานะคะ รถที่เราได้รับมาก็เป็นรถประจำตำแหน่งนะคะ หรือว่ารถปลดระวางนั่นเองเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลเลย ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอยู่แล้วนะคะ นี่เราไปเปิดให้ชมกันนะ นี่เลยนะคะ นี่ หัวน็อตต่างๆนะคะเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะจากโรงงานทั้งนั้นเลยนะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ กระจกหลังละลายฝ้านะคะ หรือว่าที่ปัดน้ำฝนเราก็มีมาให้นะคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง4ตำแหน่งกันเลยนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งเปิดด้านหลังให้ชมกัน ชึบ นี่ เบาะด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะมีเป็นแบบนี้เลย มีที่วางสิ่งของให้นะคะ สัมภาระต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือแม่แรงอะไรต่างๆนะคะ เราก็มีมาให้เช่นกันเนาะ นี่สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะพี่ๆค่ะ หรือว่าพี่ๆชมในส่วนของหัวน็อตที่ประตูด้านหลังได้เลยนะ ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ รถของเรานะคะพี่ๆไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีติดแก๊สค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือรถสภาพเดิมๆทั้งหมดเลย ให้ชมในส่วนของเม็ดอาร์คด้านข้างด้วยนะคะ ประตูด้านหลังเนาะ แล้วก็ตัวซีลนะคะนี่ตัวซีลก่อนแล้วมีรอยเล็บนะคะพี่ๆค่ะก็คือซีลเดิมๆจากโรงงานนั่นเอง นี่ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ติดแน่นอนค่ะ เพราะเรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองนะคะ อยู่ที่สาขาสนามบินนั่นเองค่ะเดี๋ยวแป้งพามาชมในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ด้านหน้าก็สวยเช่นกันเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่ กระจกแท้เดิมค่ะพี่ๆค่ะ กระจกแท้เดิมและกระจกปรับไฟฟ้านะคะแผงประตูเขาก็จะได้เป็นสีดำเนาะก็ใส่แก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ ใส่เอกสารได้นะคะ นี่แล้วก็ให้ชมเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ก็รูกลมเรียงตัวสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ หัวน็อตต่างๆค่ะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งด้านบนให้ชมกันนะคะพี่ๆค่ะ ว่าคนสูง 150 เนี่ยมันจะ ขับได้ไหมนะคะน้องแป้งว่ามันไม่เป็นปัญหานะขับได้ปกติเลยนะคะ ในช่องตรงนี้เขาก็มีที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะ อันนี้ก็คือขาถึงปกติเลยนะ นี่ไม่ได้ปรับเบาะอะไรนะนี่ก็คือเดิมๆนะคะ ขับได้เนาะขาถึงปกติเลยนะคะพวงมาลัยที่เขาให้มาก็จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นี่พวงมาลัยก็สภาพสวยนะ เดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลรถนะคะพี่ค่ะก็จะได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจก็สวยๆเนาะเขาทำมาดูจึ้งดีนะคะ นี่หน้าจอของเราก็จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะอันนี้ก็คือสามารถสัมผัสได้ปกติเลยนะคะพี่ๆค่ะระบบแอร์นะคะ ก็จะได้เป็นแอร์ manual นะคะ อันนี้ก็เป็นแอร์ด้านหลังนั่นเองค่ะพี่ๆอันนี้ก็เป็นแอร์ส่วนด้านหน้าเนาะที่คอยควบคุมเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed เช่นกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาสวยนะคะทำแบบสีตัดกันนะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านข้างกันบ้างนะคะพี่ๆค่ะเบาะด้านข้างเนาะก็จะได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีเบจนะคะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ใช้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีคนนั่งตรงนี้เนาะมันก็สามารถเปิดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่ใช้งานใช่ไหมไม่มีคนนั่งสามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ทำเป็นที่วางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะวางสิ่งของได้เล็กๆน้อยๆเนาะบนเพดานนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้นะคะ เก๋มากเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่บนนี้วางของได้นะ ไฟต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้ก็ใส่แว่นตาได้นะคะพี่ๆค่ะนี่ฝั่งของผู้โดยสารยังห่อถุงอยู่เลยนะคะเพราะรถของเราใหม่มากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่ด้านบนก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ นี่สวยมากนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจคันนี้นะ Toyota Commuter 2.8 GL นะคะ เป็นปี 2019 นะคะ ไมล์ 100,000 ราคา 999,000 ก็คือสามารถติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราแป้งพาไปชมต่อในช่วงของห้องเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะ เราไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง ชึบ เฮ้ยลำบากคนตัวเล็กนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงที่หัวน็อตนะคะ พี่ๆค่ะนี่ก็คือสภาพเดิมเช่นกันนะคะสีเดียวกับตัวรถค่ะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ แล้วก็หัวน็อตที่ตัวแก้มเนาะก็เหมือนกันเลยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ไล่ลงมานะคะ นี่ที่แก้มใช่ไหมแล้วก็มาที่คานนะคะนี่หัวน็อตต่างๆที่ตัวคานนะคะ ก็คือรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอยู่แล้วนะคะ สภาพเดิมๆค่ะพี่ๆค่ะนะแล้วก็มาดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะคะ นี่สภาพสวยเดิมค่ะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ตัวทรงตัวซีลนะคะพี่ๆค่ะหรือแม้กระทั่งเม็ดอาร์คนะคะ ก็คือสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ สภาพสวยนะคะพี่ๆค่ะเข้ามาชมกันได้นะ และในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ มีทั้งรอยแต้มสีนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเพราะฉะนั้น warranty ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้เบ้าโช้คต่างๆนะคะ ก็คือสภาพเดิมๆเช่นกันค่ะ เดี๋ยวแป้งขอปิดฝากระโปรงกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่า สำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Commuter 2.8 GL นะคะ เครื่อง 2008 นะคะ เป็นปี 2019 เนาะ ไมล์ 100,000 นะคะพี่ขาราคา 999,000 นะคะผ่อนนะคะ เริ่มต้น 20,000 บาทนะคะ 20,000 กว่านะคะพี่ๆค่ะ ก็สามารถติดต่อน้องแป้งเข้ามาได้เลยนะคะย้ำอีกครั้งค่ะ 0855766250 นะคะ วันนี้ก็น้องแป้งขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ